มานะครับในช่วงสุดท้ายนะครับกับแวดวงสังคมนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้นะครับเราได้มีโอกาสนะครับ ท่านผู้อำนวยการนะครับ อาจารย์อามีนอยู่สุขก็ได้เข้ามาร่วมนะครับในการรณรงค์เรียกร้องเชิญชวนในการบริจาคให้กับศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนภักดีธรรมครับเชิญครับอาจารย์อามีนครับ
ครับ ครับท่านพี่น้องครับสิ่งที่ท่านพี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับคือสิ่งที่ท่านได้รับฟังแล้วแล้วก็ได้เล่าสื่อถึงให้ท่านพี่น้องได้รับทราบแล้วนะครับท่านพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์จะบริจาคครับเพื่อช่วยเหลือให้กับเยาวชนให้กับเด็กก่อนวัยเรียนนั้นท่านพี่น้องขอให้ท่านพี่น้องนั้นรีบบริจาคเข้ามาในช่วงเวลา 15 นาทีนี้นะครับท่านดร.ครับเพื่อที่จะได้หายอดเป้าของตัวหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้มอบกับครูเมตตาให้ครูเมตตาเอาไปบริหารจัดการในเรื่องของความยากหรือว่าขาดสนในเรื่องของบางเรื่องที่มีความจำเป็น
ครับ ครับ คือเรามีความจำเป็นเร่งด่วนนะ
ใช่ครับเร่งด่วนครับ
ในการที่จะใช้เงินตรงนี้นะครับไทยพาณิชย์นะครับ
ครับ
1932620891 นะครับ
ครับ
ไทยพาณิชย์นะครับธนาคารไทยพาณิชย์สามารถบริจาคนะครับแล้วก็ส่งสลิปเข้ามาทางเมสเสจของเราได้เลยนะครับ
ทางเมสเสจได้เลยครับผม
เรามีเจ้าหน้าที่ดูอยู่นะครับซึ่ง
ก็ขณะนี้มี
ดร. เราได้จากดร.ภูเบศ
ครับผม
โอโซนะครับและคุณรัตดา
คุณรัตดาคำวิไล
ขำวิไลนะครับแล้วก็
คุณรัตดาคำวิไลในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมาออกอากาศที่นี่ด้วย
โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
นะครับแล้วก็จากอัลอามีนทีวี
ครับ
นะครับช่วยสนับสนุนกันในกิจกรรมอย่างนี้นะครับท่านพี่น้องแล้วก็จะมีผู้นั่งรับโทรศัพท์อยู่นะครับครูซันมาหนึ่งท่านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่าน คุณอามีนาครับก็ทั้งหมดนี้เป็นผู้ที่นั่งรับบริจาคด้วยกัน บัญชีเบอร์บัญชีที่ขึ้นนี้นะครับท่านพี่น้องเป็นเบอร์บัญชีของโรงเรียนโดยตรงนะครับไม่ใช่ของอัลอามีนทีวีท่านพี่น้องอยากโอนมาที่อัลอามีนทีวีนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มุ่งไปสู่กับโรงเรียนเพื่อเป็นผลสำเร็จของครูเมตตา
ครับ
นะครับท่านพี่น้องและครูเมตตานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันก็เพราะว่าได้นั่งรับฟังเป็นประธานของโครงการตรงนี้ในเวลาที่เราต้องการให้ท่านพี่น้องช่วยกันระดมในการบริจาคขึ้นมาครับดร.ครับเห็นว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
สิ่งต่างๆนี้การที่เราอัลลอฮ์เนี่ยให้เราเป็นมือบนเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์มากๆนะครับนะเพราะว่าการเป็นมือบนเนี่ยการเป็นมือบนผมพูดเสมอนะครับมือบนเนี่ยมีความสุขนะ
ครับ ครับ
กว่ามือล่าง
ครับ
และการเป็นมือบนเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะครับอัลลอฮ์เมตตาเรามากให้เราเป็นมือบนแต่
ฮะ
ท่านก็ต้องรู้นะครับว่าควรจะเป็นมือบนกับองค์กรไหน นะครับต้องพิจารณาองค์กรด้วยนะครับอย่างที่ผมกับผอ.อามีนอยู่เป็นสุขเดี๋ยวมานั่งอยู่เนี่ยการเป็นมือบนดูแลแล้วก็ช่วยเหลือโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนภักดีธรรมเนี่ยเราได้เห็นไง
ครับ เห็นครับ
เราได้เห็นว่ามันเป็นยังไงมันความเป็น
คือสิ่งที่เห็นมานี่เราเห็นมาแล้วการจัดระเบียบของโรงเรียนการจัดระเบียบของนักเรียนนะครับการจัดระเบียบของครูที่คอยดูแลเด็กเล็กเนี่ย
มาแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ครับ
มันเป็นยากลำบากกับความอดทน
คือเราเข้าไปเห็นสภาพนั้นมาแล้วเราถึงกล้าที่จะมาพูดตรงนี้มาทำงานตรงนี้
ใช่ครับ ครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดท่านพี่น้องในการจัดเลี้ยงอาหารให้กับเด็กเนี่ย
ครับ
คือเด็กเนี่ยที่ผมรับฟังจากครูเมตตามาเนี่ยเด็กอยู่ที่บ้านตอนนี้เรียนอยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่บ้านและครูก็จะติดตามไปดูว่าเด็กเนี่ยทำอะไรบ้าง
คือเอาอาหารเนี่ยไปให้กับเด็ก
เอาอาหารไปให้กับเด็ก
เพราะ บางทีบางเรื่องบางราวเนี่ยอยู่โรงเรียนเนี่ยบางไม่ได้เห็นใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้
ใช่
ไม่
เห็น
ค่ะ
ถึงไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นอะไรหลายอย่างว่าเขาอยู่กันไงในครอบครัว
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในช่วงเนี่ยไอ้โควิดเนี่ย เมื่อไปที่บ้านก็ได้เห็นไง
ได้เห็นนะ
ว่าเขาอยู่กันยังไงเขากินยังไงอะไรไงเห็นสภาพที่แท้จริงของครอบครัว
ครับ และครูเมตตาก็ได้คุยกับผมมาในการที่ใช้งบประมาณในแต่ละเดือนช่วงโควิดนี้นะครับเป็นงบประมาณที่ไม่ค่อยจะพอใช้จ่าย
ครับ โอ้เพราะว่า
3 งวดมาเนี่ยนะครับเดือนละประมาณกี่พันบาทนะครับที่เราจะต้องหานอกรายการ
มากขึ้น
งวดแรก
เติมเข้าไป
เสริม
คือเราก็จะมีงบประมาณจากทางเขต
ครับ ครับทางเขต
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็พอเราออกนอกสถานที่ปุ๊บเนี่ย
ค่าใช้จ่ายก็เพิ่ม
เพิ่มขึ้นค่าน้ำมันรถค่
ครับ
ใช่
าจ้างไม่มีน้ำมันรถ
ค่าปรุงอาหารค่าแก๊สค่า
ใช่ค่ะ
ค่าอาหารนี่อะไร
ถังแก๊สค่าอะไรต่างๆที่มีภาพลงขึ้นมาเนี่ยอยากให้ภาพขึ้นมานิดนะครับท่านพี่น้อง
ค่ะ
ที่เราเห็นในภาพเนี่ย
อย่าลังเลใจกันในการช่วยเหลือเด็กในสิ่งเหล่านี้แล้วครับ
ครับ
มันเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กแล้วก็มอบให้กับครูเมตตาเป็นแรงผลักดันเนี่ยนะครับเตาแก๊สมีกระทะมีนะครับแล้วก็มีคนปรุงเนี่ยคนปรุงน่ะไม่ได้ละค่าใช้จ่าย
ไม่มี
แต่น้ำมันต้องเสียไฟต้องเสียท่านพี่น้องนะครับและจะต้องนำรถเอาอาหารไปแจกตามบ้านใช่นั่นคือค่าใช้จ่ายเกินกำหนด
แก๊ส เอาอาหารไปแจกอีก ท่านลอง 80 กว่าคนโอ้โห
ท่านเห็นไหมครับท่านดร.
ใช้เวลา 80 กว่าคนในวันหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งวันเลยนะ
ครับผม นะครับท่านพี่น้องท่านใดที่ได้เห็นกิจกรรมเหล่านี้นะครับสงสารกับเด็กๆครับท่านพี่น้องบริจาคเข้ามากับเบอร์บัญชีที่ขึ้นหน้าจอนะครับท่านพี่น้องและก็ท่านพี่น้องสามารถดูย้อนหลังได้ในช่วงเวลาเหลืออีก10
ที่ดูแลเรื่องนี้ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
นาทีท่านพี่น้องครับถ้ากดไลค์กดแชร์เข้ามาก็กดบริจาคเข้ามาเลยดีกว่านะครับท่านพี่น้องเพื่อช่วยเหลือกับเด็กก่อนวัยเรียนครับผม
แต่ถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์ก็ท่านก็ต้องกดพยายามกดให้มากๆหน่อยพยายามแชร์ให้เยอะๆนะครับเพราะว่าคนจะได้รู้เรื่องราวต่างๆของ
ครับผม ใช่ครับ
โรงเรียนตรงนี้นะครับเพื่อเขาจะได้รู้แล้วก็ได้นำเงินนั้นบริจาค
แล้วก็
ท่านกดไลค์กดแชร์ท่านก็ได้ผลบุญด้วยครับ
ครับผมแล้วก็สามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับอามีนอามีนนะครับสองคำจำง่ายๆดูย้อนหลังแล้วก็บริจาคย้อนหลังก็ได้กับเบอร์บัญชีที่ขึ้นนี้เป็นเบอร์บัญชีของ ทางโรงเรียนใช่ไหมครับคุณเมตตา
ใช่ค่ะของฝ่ายการเงินเขา
นะครับ ของฝ่ายการเงินคุณพัชรีนะครับ
ค่ะคุณสิรินยา อภิสิทธิ์สันติ
ครับคุณพัชรีจิตหมวดกับคุณสิรินยา
อภิสิทธิ์สันติค่ะ
อภิสิทธิ์สันติครับนี่แหละครับสิ่งที่เรายืนยันได้ว่าเบอร์บัญชีนี้ ตรวจสอบแล้วเป็นเบอร์บัญชีที่แน่นอนท่านพี่น้องโปรดกรุณา
โอนเงิน
ช่วยเหลือ คนละ100 200 บาทกดมาในบัญชีเข้ามาให้มีตัวเลขเพิ่มขึ้นจากจำนวนที่ได้รับจากท่านดร.ภูเบศร500 บาทนะครับแล้วก็ได้รับจาก คุณฮยารัตดาขำวิไลอีก500 บาทนะครับนี่สิ่งเหล่านี้ครับท่านพี่น้องอย่าลังเลใจกับเด็กๆขอให้ท่านพี่น้องนั้นใส่กันเข้ามาเพราะเป็นเดือนรอมฎอนเดือนที่เรานั้นต้องช่วยกับทุกคนที่ ที่ท่านดร.บอกว่ามือล่าง
ครับ
นะครับลำบากยากเย็นนะครับแล้วก็ขาดสน
ครับ
ตรงนี้ที่ท่านดร.ได้สืบ สอบไปตะเกียสอบสัมภาษณ์นะไม่ได้สอบสวนสอบสัมภาษณ์แล้วว่าเด็กเนี่ยมีความยากลำบากแล้วก็พี่เลี้ยงไหน
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ต้องมาดูแลเด็กอีก
คือลำบากจริงๆครับ
ลำบากจริงๆท่านพี่น้อง
ค่ะ
ไม่ใช่แบบ
ก็
ครับ
ครับ
คุณครูก็อยากจะฝากให้ไปดูนะคะ
อืม
ครับ
ขนาดสนามเด็กเล่น
คือยินดีเลยยินดีให้ไปเยี่ยมเลย
สนาม เด็กเล่นเรายังต้องทำขึ้นมาเอง
อื ม
เนี่ยครับ
ใช้จากยางรถยนต์เนี่ยเห็น
ครับ
เนี่ย
นี่ครับ
นี่ค่ะ
พี่น้องเนี่ยชมดูนะครับเนี่ยสนามเด็กเล่นที่ใช้ยางรถยนต์ในการที่จะทำเองขึ้นมา
ค่ะ คือเรา คนทำเราก็นั่งอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะ
อ๋อครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมต้องขอบคุณมาก
คุณมนัส มุฮัมมัดครับเป็นผู้คิดทำเองไม่ต้องใช้ต้นทุนที่มันออกเป็นเม็ดเงิน
ใช่ ใช่
ครับ
ใช้ต้นทุนแรงงานใช้สมองใช้เครื่องมือนะครับแล้วก็ทำให้กับเด็กเล่น
ค่ะ
ครับ
แต่ผมวันที่เราจัดงานกัน9 เมษายนนะครับท่านดร.ก็ไปยืนขายข้าวต้ม
ครับ
ข้าวต้มไก่ติดกับโรงเรียนผมก็เป็น
ใช่
อืมอืม
ฝ่ายประสานงานก็เห็นแล้วครับว่าสถานที่ของโรงเรียนนั้นนะมีความสะอาดนะครับแล้วก็มีความสละสลวยเพียงพอแต่ว่า
แต่ ต้องมีต้องขาดทุนทรัพย์
สิ่งสำคัญทุนทรัพย์อย่างเดียวท่านพี่น้อง
เนี่ยเอาไปพัฒนาตรงนั้นนะครับ
ทุนทรัพย์อย่างเดียวครับท่านพี่น้องช่วยกันครับ
เนี่ย ท่านไปเห็นนะครับนะอาจจะซื้อ เครื่องเล่นของเด็กอะไรต่างๆนะไปบริจาคไปอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ผมอยากให้ไปดูนะ
ค่ะ
อยากให้ไปดูโทรศัพท์เลยนะครับโทรศัพท์ติดต่อคุณเมตตา
ครับ ครับ
ค่ะ
ติดต่อผมก็ได้ติดต่อคุณอามีนก็ได้นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ที่
นะ
อาจารย์เห็นสวยๆนั่นน่ะมันก็ได้มาจากที่ผู้ใจบุญพี่มีจิต
ฮะ ครับ
อืม
ศรัทธาบริจาคค่ะ
มีผู้ที่ร่วมบริจาคให้
บริจาคมานะครับ
ค่ะก็ได้อาคารสวยๆได้ราคาสวยๆนี่แหละค่ะ
ครับ ครับผมท่านพี่น้องท่านใดที่มีจิตศรัทธาในเวลานี้นะครับเหลือเวลาอีก5 นาทีอีก5 นาทีนี้อยากจะให้มีผลของการกด โอนเงินเข้ามาในบัญชีนี้นะครับท่านพี่น้องครับและท่านใดที่ยังไม่ได้เตรียมตัวว่าจะต้องโอนท่านพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็โอนได้ในตอนหลังในภายหลังนะครับและเบอร์บัญชีนี้จะตรงไป
ครับ
direct อยู่ที่ฝ่ายการเงินพอดีท่านพี่น้อง
ครับ
ไม่มีการสูญเสียไปทางอื่นอยู่ที่ท่านพี่น้องจะกดไลค์กดแชร์ในตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับโอนเท่าไหร่บอกมาเลยครับท่านพี่น้องในเพจของอัลอามีนทีวีนะครับเราเป็นผู้หนึ่งให้การสนับสนุนกับเด็กก่อนวัยเรียนท่านพี่น้องสงสารครับถามว่าสงสารไหมลูกเราก็ยังไม่มีโอกาสได้อย่างนี้เลยแต่นี่ครับ
เนี่ยดูสภาพ
พี่เลี้ยงเอาใจใส่นะครับ
เนี่ยอยู่กับโต๊ะสี่คนเนี่ย
ครับผม
เวลาเราไปนะ
นี่คือเวลาเราไปใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
ใช่ค่ะ
เอา
อ๋อนี่
เนี่ย
อาหารไปให้
คือบ้าน
สภาพ
ที่บ้าน
นี่คือบ้านเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
บ้านครับ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่แคมป์คนงานนะบ้านนะไม่ใช่ผู้ใหญ่อยู่นะเด็กอยู่ท่านพี่น้อง
เนี่ยได้เนี่ยอัน
อ๋อ
เนี่ยครับ
นี้ยิ่งน่าสงสารใหญ่เลย
นี่เขาเข้าแถวตามบันไดเลยไหมเนี่ย
เนี่ยเพราะดีใจครูมาไง
<laughs> เข้าแถวบันไดเลย1 2 3ดีใจครูไปเยี่ยมนะ
ค่ะ
เนี่ย
ท่านพี่น้อง
ใช่
ท่านพี่น้องที่ดูอยู่นะครับท่านลองนึกดูถ้าท่านได้ทำบุญอย่างนี้นะครับท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร
ครับ ฮะ นี่เด็กมุสลิมของเรานะครับที่เราจะต้องสนับสนุนและ
ใช่ค่ะ
จะต้อง
จะให้มีกิจกรรมทุนทรัพย์เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมดร.
ใช่ครับถ้าเกิดไม่มีทุนทรัพย์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำ
ครับ ใช่
กิจกรรมอะไรไปได้เลยต้องบอกว่านี่สำคัญมากนะครับ
ครับ ผมอยากได้เวลา1 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปเพื่อที่จะรณรงค์ตรงนี้ให้มีความประจักษ์ชัดเจนขึ้นมาสัก
ครับผม
5,000 ถึง 10,000 บาท อยากจะให้เห็นตรงนี้
เราอยากได้นะครับนะ
ปิด
เราอยากได้
รายการได้อะ
วันนี้เราอยากได้ 5,000 บาทครับท่าน
ครับ
ผู้ชมครับใครครับใครครับคนใดคนหนึ่งครับใครครับที่จะ
ศูนย์ ครับผม
ชื่อเต็มๆเลย
บริจาคมานะครับให้ได้ยอดเงินเนี่ย
ครับ
5,000 บาทนะครับอยากจะให้ทุกท่านที่บริจาคเนี่ยแสดงยอดเงินส่งมาทางเมสเสจของเรานะครับเราจะได้รู้แล้วว่าวันนี้เราบริจาคเท่าไหร่แล้วเราต้องการ
ครับผม ครับ ครับ
5,000 บาทครับพี่น้องครับ
ครับ
5,000 บาทครับนะ
100 บาท200 บาท300 บาท500 บาทครับ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทกดมา5 ครั้งครบเลยครับ
เอาอย่างนี้ครับวันนี้เราจะปิดรายการด้วย 5,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นยอดบริจาควันนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ วันนี้วันที่11 รอมฎอน11 รอมฎอน
วันที่ 23 นะครับ
ครับ
เงินในบัญชีนะครับที่ไหลไปวันที่
เป็นรอมฎอน
23 เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตามนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ถึง 5,000 บาทเนี่ยผมจะบริจาคให้
ครับผมเนี่ยเชิญ
ได้
นักวิชาการ
นะครับ เข้าใจไหมครับ
ครับผม
วันที่ 23 เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเอาไปในบัญชีเลย
ครับ
นะครับแล้วผมก็จะไป คือจริงๆแล้วผมอาจจะไม่บริจาคคนเดียวหรอกอาจจะมี
คุณน้อยหอมเหมือน 200 นะครับ
นะโอเคโอ้โหอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
นี่เป็นแม่บ้านแม่ครัว
นะ คือ
นะครับที่ทำอาหารมาละสิ้นอดทุกวันก็มีจิตน้ำจิตน้ำใจนะครับที่จะบริจาคเข้ามาท่านพี่น้องครับ
นะครับ ใช่ วันนี้เราจะปิดรายการด้วย
อีก
5,000 บาทครับ
ครับ 5,000 บาทครับแล้วตะกี้ท่านดร.พูดว่าไงนะครับพูดใหม่สิครับชอบ
นะครับ คือวันเอาบัญชีนะครับวันจันทร์เนี่ยเอาบัญชีไป
อัพ
อัพนะครับวันที่ 23 เนี่ยได้เงินเท่าไหร่ก็ตามขาดที่ขาดจาก 5,000 เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมจะเอามาเติมให้เต็มให้ได้ 5,000 ครับ
ติดต่อกับท่านดร.โดยตรงเลยนะครับท่านพี่น้องครับนี่แหละครับ
ครับผมนะครับ วันจันทร์ นะครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละครับสิ่งที่เราสร้างในวันนี้ครับในโอกาสวันข้างหน้าต่อไปเราก็จะต้องเชิญครูเมตตามานั่งรับบริจาคแต่วันจันทร์นี้ไปอัปเดตครั้งหนึ่งก่อนและในอาทิตย์หน้าต่อไปทุกวันเสาร์
ใช่ ท่าน ใช่
วันนี้วันศุกร์
ครับ
ทุกวันศุกร์รายการของครูเมตตานะครับท่านพี่น้อง
จะมานั่งรับบริจาคตรงนี้
กับครูพี่เลี้ยงมานั่งรับบริจาคตรงนี้โดยมีดร.สุกรีสุนาวันสุวินัย <laughs> เร็วไป <laughs> นะครับดร.สุกรีสุวินัยแล้วก็ผมอามีอยู่เป็นสุขแล้วก็ครูเมตตาจะนั่งตรงนี้ท่านพี่น้องเตรียมกันไว้วันนี้พบแล้วนะครับรายการอย่างนี้ท่านพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็ส่งโอนไปให้ครูซันมาเบอร์บัญชีเบอร์โทรศัพท์ของครูซันมากับครูพัชรีครับนั่นแหละครับท่านพี่น้อง
ครับผมเชื่อครับผมเชื่อกับการให้นะครับท่าน
ครับ
ค่ะ
พี่น้องครับ การให้เนี่ยจะได้รับผลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดผมจะบอกให้
ครับผม
แล้วทำไมผมถึงกล้านะครับถึงกล้าที่จะเชิญชวนคนและมั่นใจ
ครับ
100% ว่าทุกๆการให้เนี่ยท่านจะได้รับนะครับกลับไปอย่างมากมายทีเดียวครับท่านเนี่ยจะรู้ด้วยตัวท่านเองว่าทุกๆการให้เนี่ยมันจะดูแลไม่ว่าจะเป็นครอบครัว
ครับผม
ธุรกิจเศรษฐกิจอะไรของตัวเองเนี่ยสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย
ครับผม
ที่เราให้ไปนะครับแล้วมันจะกลับมาดูแลเรา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะครับกับเรื่องราวของการให้ครับช่วยกันครับ
เนี่ยเด็กๆเหล่านี้ครับน่าสงสารครับท่านพี่น้อง
ใช่นะครับ
สิ่งที่เราจะต้องทำกันต่อไปในกิจวัตร
ครับ
ของแบบอย่างอิสลาม
ช่วยกันครับ
นะครับเพื่อส่งเสริมการศึกษาแม่เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นเข้าแถวตามขั้นบันได
ค่ะนี่ค่ะ
ดูสิครับ
อันนี้เขาอยู่กับพ่อค่ะแม่เขาก็ทิ้งไปค่ะ
นะครับเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องทำต่อ
เนี่ยเด็กน่ารักนะครับ
แม่
ครับ
ดูนะครับนี่คือเด็กผ้าขาวที่เราบอกว่าเอาสีอะไรไปใส่ก็จะเป็นสีนั้นนะครับ
ทิ้งไปเลย ค่ะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความบริสุทธิ์ของเด็กที่เราได้เห็นนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านรู้สึกว่า มีความเมตตานะครับกับศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนภักดีธรรมตรงนี้นะครับ
ครับผม
ก็เรียนเชิญนะครับ ไทยพาณิชย์ 193 262 0891 นะครับ
ครับผม
ร่วมกันบริจาคครับทำบุญร่วมกันครับทำบุญร่วมกับอามีนทีวีและหน้าต่างซาลาวีครับ
ครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับเหลือเวลาอีก 2-3 นาทีเดี๋ยวผมจะขออนุญาตจากผู้อำนวยการคือขออนุญาตจากท่านอิหม่ามยูซุฟเมนมิน
ครับ
ว่าหลังจากละศีลอดแล้วจะมานั่งต่ออีกสักนิดนึง
ครับ
นะครับอีกสัก15 นาทีเพื่อจะ
เราจะดูด้วยว่ายอดเงินเราจะดูด้วยยอดเงินเท่าไหร่
ขอบริจาคให้ครบยอด
5,000 บาทเนี่ยนะครับเราจะปิดยอดไป 5,000 บาท
5,000 บาทนะครับ ในวันนี้ขอพื้นเตี้ยๆครับขอนิดเดียวกองทุนนิดเดียวท่านพี่น้อง
ครับ
5,000 บาท 5,000 บาท100 บาท10 คนได้ 1,000 บาทท่านพี่น้องนับตามผมนะได้20 คน 2,000 บาทถ้าท่านพี่น้องกลัวว่าช้ากดมา 1,000 บาท1 คนครับ นะครับท่านพี่น้องและเราก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปให้กับเด็กครับ
นี่คือสนามเด็กเล่น
นี่คือสนามเด็กเล็กที่ครูเมตตาดูแลอยู่ประมาณ30 ปีมาแล้วที่ครูเมตตาอยู่กับเด็กเหล่านี้มาเพราะฉะนั้นวันนี้อัลอามีนทีวีเนี่ยท่านดร.ครับเห็นกับความสำคัญของการศึกษา
เรามาทำหน้าที่ตรงนี้เราโหก็เรียกว่า ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจ ผม
ผมบอกเลยผมตื้นตันใจแล้วก็มีความยินดีแล้วก็
ครับ
มีความรู้สึกว่าได้รับเกียรตินะครับที่มานั่งทำงาน
ครับผมท่านพี่น้องครับนี่แหละครับสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ
ค่ะ
ขอให้ท่านพี่น้องนั้นนะครับให้ตัวเลขไหลขึ้นจาก
ครูเมตตาก็ปลื้มใจค่ะ
1,500 มาเป็น 1,700 แล้วนะครับท่านพี่น้องใครที่จะมา 2,000 ไหมครับ 2,000 กดมาอีก300 บาทนะครับบริจาคมา300 บาทมีเข้ามาแล้วไหมครับอีก300 บาทครับท่านพี่น้อง ครับแล้วก็เราก็ใครบริจาคหลักพันแถมตัวนี้ครับ
1,000 บาทนะครับ เราจะ มีเป็นซองโทรศัพท์กันน้ำนะครับ มอบให้กับทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่บริจาคมา 1,000 บาทนะครับ ก็แจ้งส่งสลิปมาแจ้งที่อยู่ไปนะครับ เราก็จะส่งไปให้นะครับ เป็นของจากต่างประเทศครับ เป็นของดีนะครับใช้ ถ่ายคลิปวิดีโอที่อยู่ที่ในน้ำได้ด้วยนะได้ข่าวมาได้ทราบมานะครับ
ครับผม นั่นนะครับท่านพี่น้องสิ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะครับเด็กคือไม่มีความสามารถที่จะหาเงินทองใช้เองได้แล้วก็ยังไม่มีความสามารถในการเรียนการศึกษาแล้วก็ได้ครูเมตตานะครับเป็นคนผลักดันให้มีความกล้าความเก่งการเขียนอักขระอักษรได้เนี่ยนะครับไม่มีแล้วถ้าอยู่ในบ้านเด็กไม่มีโอกาส
ตอนนี้ก็ครูก็จะ
ดร. เป็นไงบ้างครับ
ได้นิทานจากยูนิเซฟครูก็จะส่งไปในกลุ่มนิทานก่อนนอน
อ๋อครับ อื
ครับผม
ม
ให้เด็กๆดูผู้
ครับ
ครับ
ปกครองก็บอกว่าชอบมากดีมากค่ะ
ผม ดีมากครับอืม
คือเราไม่ได้มีโอกาสเล่าใช่ไหม
ครับ
ทางยูนิเซฟเขาก็ส่งให้ครูก็ส่งต่อให้ผู้ปกครองไปเปิดให้เด็กๆดู
ครับ จาก Teacher Pat นะครับใช่ไหม Teacher Pat นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคให้กับสพด.ภักดีธรรมนะคะ
ครับ
ขออัลเลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
นี่ก็คือคุณครูจากน้ำใจของคุณครูที่ท่านได้มอบนะครับเป็นกำลังทรัพย์เข้ามาท่านก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับ
คือคุณ
คุณครูซันมานะครับยาซาก็ร้อยคอยรอนนะครับก็ได้ตอบกลับไปกับผู้ที่บริจาคและผู้ที่ ทักเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคุณสุรศักดิ์กำลังรับชมอยู่ครับนะครับเสียงชัดเจน นะครับก็ทุกท่านครับท่านพี่น้องท่านใดที่พร้อมที่มีความประสงค์จะบริจาคท่านพี่น้องอย่านิ่งเฉยครับ
ครับ ครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 1932620891 นะครับบริจาคเข้ามาครับเงินจะน้อยจะมากนะครับบางทีเราเนี่ยเงินบางอย่างท่านเคยลืมเงินในกระเป๋าไหม
ครับผม ครับผม ครับ
ลืมเงิน100 บาท200 บาทบางทีเราลืม
เคยไปติดไหม
ติ๊บเหรอครับไปไม่เป็น
นะครับ500 บาท 1,000 บาทเคยทำได้วันนี้หยุดซะเถอะมาทำกับเรื่องราวเหล่านี้กันดีกว่า
นะครับพูดไม่ออกเลยครับติ๊บนี่
พูดไม่ออกเลย
นะครับ
ครับผม
ครับโทรเข้ามานะครับบริจาคเข้ามานะครับนะ
ครับขณะนี้ได้เวลาอาซานนะครับเราขอยุติการบริจาคกันเพียงแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเราพบกันอีกนะครับหลังจากเราละศีลอดแล้ว
วะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์
นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ